นี่ก็งามนั่นก็งามเอ้ยนู่นก็งามสาวเจ้างามล้ำละผิวเต่งตั้งแต่งคนนั้นไม่ยอกเสื้อดอกลายแดงคนนั้นเหมือนแข่งละชุดสีชมพูคนนั้นสีขาวแลดูสะอาดถัดมาสีส้มคนนั้นตาคมแม่เสื้อเหลืองหน้าดู เวลาไปไหน แม่สาวชาวนารักกันหนักหนา ไปเที่ยวเป็นหมู่จังเป็นโอกาสนะหรือวาสนาละพบสาวบ้านนานึกอยากเป็นคู่ที่เขาว่ากันละสวรรค์บ้านนา อย่างนี้นี่นา ที่เพิ่งรู้ลำบากรำบนละเขายอมทนบุญละคอยเกี่ยวกับบุญ ใจโถมตรูมขมีขมันช่วยกันยกใหญ่แบ่งบุญกันไปมีให้อดสู้เจ้ารู้หรือไม่ดวงใจน้องแก้วน่าพี่รักเจ้าแล้วเจ้าคงไม่รู้เทวาสวรรค์ละสงสารข้าด้วยหลงรักคนสวย อยากสมสู่ เหมือนดังพึ่งรวงเอ้ยเจ้าห่วงน้ำหวานยิ่งคิดสถานเพราะอยากเคียงคู่ เวลาเย็นเย็นละพี่เห็นบางอ่อนละหาบน้ำคานอ่อนเกี่ยวหน้าแม่หนู เขาเล่ามานานละไม้คานเรานี่ละนับปล่องให้เดีย มันมีอยู่มีคานมีแขนละยากแขนมั่งมี ก็มีสีสุขชั่วลานชั่วลูก เพื่อให้เรารู้ พี่ขอช่วยหาบให้น้องตาหวานขอทอดสะพานรักจงช่วยเอ็นดูถ้าตอบว่ารักรักพี่คำเดียวโลใจพี่ยึดเหนี่ยว เพราะน้องอยู่จะถือสัจจันคำพระไม่หลอกแล้วเข้าตามตรอกออกตามประตูน้องถามพ่อแม่นะน้องดูเถิดนะว่ามีชายใจพระ เขามาชอบหนู ถ้าหากแกยอมพร้อมใจ ให้เจ้าความรักของเราก็เหมือนนกเขาคันคู่